ไปดูกันที่ อินเดียนะฮะ ความร้อนระอุครั้งใหม่กำลังแผ่ซ่านนะฮะไปทั่วพื้นที่ทางตอนเหนือของอินเดียรวมไปถึงเมืองหลวงนิวเดลีด้วยทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำไฟฟ้าดับแล้วก็ Heat Stroke Heat Stroke เนี่ยก็คือเป็นการที่เราได้รับความร้อนมากเกินไปจนเป็นลมนั่นเองหรือถ้าเรียกง่ายๆก็เป็นลมแดดนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภาพการใช้ชีวิตนะฮะบรรยากาศการใช้ชีวิตของชาวอินเดียท่ามกลางความร้อนที่เรียกว่าหนักที่สุดในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวนะฮะปีนี้นี่แทบจะเกือบแตะห้าสิบองศากันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรท่ามกลางความร้อนขนาดนี้นะฮะทั้งหมดนี้คือรายการข่าวด่วนทันเหตุการณ์ประจำวันนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ